ค่ะ สวัสดีผู้ชมค่ะดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับน้องน้ำพั้นซ์ วันนี้เรามาทำอะไรกันลูก
วันนี้เรามางานรำลึกแม่พุ่มพวงค่ะ
ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะ เรากำลังจะเตรียมตัวขึ้นเวทีกันใช่ไหมอีกสักแป๊บนะคะ หนูดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มและน้องน้ำพั้นซ์หลานน้ำพั้นซ์หลานของหนูดีเจต้นน้ำจะขึ้นเวทีกันแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะคะ ทุกช่องทางเลยนะคะ สีฟ้าสีแดงสีดำดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มค่ะ เย่อาเต้นโชว์หน่อยลูก จ้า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 อาโชว์หนึ่งเพลง วันนี้เราจะมาร้องเพลงอะไรลูก ตั้ง
ผู้ชายในฝันค่ะ
ร้องนิดหนึ่งร้องนิดหนึ่งเอาตั้งแต่เป็นสาวเต็มกาย
เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี
ฮะ
เมื่อคืนฝันนี่นาตกฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี
เดี๋ยวไปพบกันแบบเต็มๆบนเวทีกันเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ เย้
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันนี่นาตกฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี เพียงมาออดอ้อนสอ คลำสนอมากมีฝันว่าคิดอยู่วันว่าถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงปั๊บเอาหมูหมักหนุนหนับเขาจับเขาจี ตั้งใจตื่นมาเสียนี่แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง
เสียดายจังเลย